สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา พาฝูงสัตว์ต่างๆ มาวิ่งแข่งกันนะครับ ก็จะมีคู่แรกนะครับ ก็เป็น ช้าง กับควายนะครับ แล้วก็คู่ที่สองก็จะเป็น วัวนะครับ วัวกับม้าลายตัวนี้นะครับม้าลายวัว ก็มีคู่ที่สามก็เป็น เจ้าไดโนเสาร์นะครับ ตัวนี้สีเขียวกับสีน้ำตาล ตัวที่สี่ก็จะเป็นไดโนเสาร์คอยาวนะครับ แล้วก็มีไดโนเสาร์คอยาวมีปีก มีตัวอ้วนนะครับ จะวิ่งทันเขาหรือเปล่านะ มา เดี๋ยวเราก็จะมา ลองให้ฝูงสัตว์ต่างๆ วิ่งแข่งกันดู เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยคู่แรก คือช้างกับควายนะครับ ช้างกับควาย ไปแล้วนะครับหนึ่งสองไป ไปเอาเบียดกันอยู่ครับตัวนี้เบียดแข่งกันอยู่ โอ้ เบียดแข่งกันใหญ่เลยวิ่งเกี่ยวกับป่าไปแล้วควายแซงนะครับ ช้างวิ่งไปไหนกันเนี่ยอ้าวมาดูคู่ที่สองกันเลย สองก็จะเป็นเจ้าวัวนะครับ วัว วัวกับเจ้า เอาไป โอ้เอา เอา เอา เจ้ายีราฟวิ่งไวมากนะครับ มา คู่ที่สามกันเลย นี่ก็จะเป็น ไดโนเสาร์นะครับ ตัวนี้วิ่งช้ามากของตัวนี้ วิ่งกันไปใหญ่แล้ว ดูไดโนเสาร์คอยาว เอาปีกหลุดอีก ใส่ปีก
Hello.
ให้มันก่อน เอา เอาวิ่งกันไปใหญ่นะครับ วิ่งกันไปนู่นแล้วโอ้ ควายนี่ไปไกลเลยนะครับควาย ควายนี่นำไกลมาก อ้าว สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ